ล้อสำหรับ BMW MPower นะครับผมคิดว่าล้อที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยต้องเป็น BBS FIR เลยครับของทาง BBS นั่นเองนะครับผมเพราะว่าสเปคทุกอย่างเนี่ยตอบโจทย์สำหรับ MPower เลยครับ ตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกครับผม BBS FIR นั่นเองนะผมก็จะมีการซ้อนร่องเพื่อให้ดูนะครับผมโชว์ว่ามันเป็น lightweight นั่นเองนะผมน้ำหนักเบาแล้วก็ล้อชุดนี้นะผมเป็นสี DBK หรือ Diamond Black นะครับผมที่ใส่กับตัว M4 นะครับผม MPower นะฮะ F82 นั่นเองนะครับผม สวยงามมากฮะ ชุดนี้นั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่เรียกว่า BBS FIR เหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็น Evolution มาจากตัวก่อนหน้านี้นั่นเองที่ให้ดูไปนะครับผมบอกเลยว่ามีความเบาขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการซ้อนร่องนะครับผมลายของเขาเพิ่มขึ้นมาเป็น2รูเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมที่ก้านนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมสีตัวนี้เป็นสีใหม่ของ Citrine Glow นั่นเองนะครับหล่อนะครับผมเหลือบนิดนึงนั่นเองนะครับผมออฟเซ็ตตรงกับ MPower เลยนะครับผมและยังสามารถสั่งใส่กับพวก Porsche ได้นั่นเองนะครับผมที่เป็น Center Lock นั่นเองนะครับ เซตนี้นะครับผมพร้อมใส่ในรถ MPower จะเป็นคันไหนนั้นนะฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ